สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องชาว eBay ทุกคนนะคะ เช้านี้ วันนี้วันศุกร์สิ้นเดือนนะ แล้วก็เช้านี้นี่ วันนี้นะคะพี่เอมาส่งของกับ eBay ด้วยกัน ห้า ออเดอร์เห็นไหมคะ ePacket Plus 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 หมดเลยนะ วันนี้สิ่งที่พี่เออยากแบ่งปันก็คือว่าเรายังค้างไว้คราวที่แล้วนะคะ ที่พี่เอเนี่ยจะมาแบ่งปันเรื่องของการส่งสินค้ากับไปรษณีย์ไทยในรูปแบบของ ePacket Plus วันนี้พี่เอจะมาอธิบายให้กับทุกๆคนฟังนะคะว่าพี่เอเนี่ยปัจจุบันนี้ใช้บริการ ePacket Plus ยังไงบ้าง เผื่อว่าจะเป็นข้อมูลให้กับน้องๆนะคะ ในการที่เราเนี่ยจะส่งสินค้ากับ eBay กันนะคะ โอเค วันนี้สิ่งที่พี่เอจะแบ่งปันนี่ วันนี้พี่เอเตรียมมาให้กับทุกคนแล้วนะคะ นั่นก็คือขาย eBay ส่งสินค้ากับไปรษณีย์ไทยด้วย ePacket Plus หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ประเทศ ว้าว ข้อมูลในวันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่เอเนี่ย สิ่งที่พี่เอแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ พี่เอจะแนบไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ใน description ให้กับทุกคนด้วยนะคะ เพื่อทุกคนเนี่ยจะได้เอาไปนะคะ ในการไปปริ้นนะ เป็นเอกสารให้กับทุกคนแบบนี้ โอเค เรามาเริ่มกันเลย พี่เออยากจะแจ้งกับทุกคนก่อนค่ะว่าปัจจุบันนี้นะคะ การจะส่งสินค้ากับไปรษณีย์ไทยเนี่ยด้วยระบบของ Register ตอนนี้เขายกเลิกไปแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะส่งสินค้าไปต่างประเทศ แล้วเราใช้บริการกับไปรษณีย์ไทย มันจะเป็นการใช้บริการที่มีชื่อว่า ePacket แต่ถ้าเกิดเราส่งแบบ ePacket นะคะ เงื่อนไขมันเป็นแบบนี้ว่าตัว ePacket เองอะค่ะ เวลาเราส่งไปถึงประเทศปลายทางนะคะ ในการนำจ่าย ถ้าเขาไม่เจอลูกค้าสินค้าชิ้นนั้นจะทิ้งเลยค่ะ จะไม่มีการตีกลับมาที่เรานะคะ ไม่มีประกันอะไรใดๆทั้งนั้นเลย แสดงว่าถ้าเกิดวันหนึ่งลูกค้าบอกกับเราว่าเขาไม่ได้รับสินค้าแน่นอนเลย เราจะต้องคืนเงินลูกค้าเต็มจำนวนค่ะ ทั้งค่าสินค้ารวมทั้งค่าจัดส่งให้กับลูกค้าเต็มจำนวน แต่คราวนี้ถ้าเราต้องการ save นะคะ และเราเป็นผู้ขายที่มี service mind ที่ดี เราจะต้องบวกเพิ่มอีก สามสิบ บาท นั่นก็คือการใช้บริการที่ชื่อว่า ePacket Plus ตัว สามสิบ บาทนี้จะครอบคลุมอะไรบ้าง หนึ่ง ครอบคลุมในเรื่องที่ถ้าเกิดวันหนึ่งนะคะ ลูกค้าเนี่ย เอ่อ ไปรษณีย์ปลายทางนะคะ ในการนำจ่ายสินค้า เขาไม่เจอลูกค้านะ สินค้าชิ้นนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของกับ เอ่อ เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์นำจ่ายอะค่ะ ประเทศปลายทางนั้นๆ ว่าเขาจะใจดีไหมในการจะส่งสินค้าชิ้นนี้คืนกลับมาหาเราที่บ้านนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อันนี้คือข้อดีข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อดีข้อที่สองก็คือว่าเวลาเราส่งกับ ePacket Plus สิ่งที่มันดีนั่นก็คือว่าเราจะได้รับในการเคลมประกันวงเงินนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ฉะนั้นเวลาเราจะส่งสินค้าสินค้าของเราเราจะรู้แล้วแหละว่ามีมูลค่าของสินค้าเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ฉะนั้นวงเงินสูงสุดจะไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็คือ ห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นั่นเองนะคะ โอเค คราวนี้พี่เออยากจะแยกให้กับทุกคนเห็นว่า ePacket มันมีด้วยกันสองแบบนะคะ อ่า อันนี้เรามาทำความเข้าใจนะ ePacket กลุ่มที่หนึ่ง เรียกว่ากลุ่มที่หนึ่ง เขาเรียก ePacket สำหรับ Global นะคะ ePacket Global จะมีด้วยกันนี้ค่ะ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้า ประเทศนะคะ บวกกับที่ออกมาใหม่ล่าสุดเมื่อวันที่ หก มกราบวกอีกตรงนี้นะคะ อีก สี่สิบหก ประเทศ ฉะนั้น หนึ่งร้อยห้า บวกกับ สี่สิบหก แสดงว่าการส่งสินค้าแบบ ePacket Global นะคะ ตรงเนี้ย Global นะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ประเทศ น้ำหนักที่ส่งนะคะ ePacket จะไม่เกิน สอง กิโลกรัมนะคะ สอง กิโลกรัม คราวนี้เรามาดูกันว่า เดี๋ยวพี่เอจะยกตัวอย่างนะคะ เนื่องจากว่า ePacket ที่อยู่ในระดับ global ทั้งหมด อันนี้พี่เอยังไม่รวมอเมริกานะ เพราะว่า ePacket พี่เอจะแยกออกมาเป็น สอง กลุ่มแบบนี้ กลุ่มที่หนึ่งคือ global นะคะ global น้ำหนักในการจัดส่ง ePacket แบบ global เนี่ย ก็คือว่าประเทศที่เราจะส่งนะคะ สินค้าที่เราส่งจะไม่เกิน สอง กิโลกรัม แต่ถ้าเกิด ePacket ที่ส่งในประเทศอเมริกานี้นะ น้ำหนักจะไม่เกิน ห้า กิโลกรัม เห็นไหม มันแตกต่างกัน ePacket Global ส่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ประเทศ ePacket ตัวนี้นะคะ คือ ePacket อเมริกา ePacket ของ Global รหัสตัวย่อจะเป็น แอล พี กับ แอล เอ็กซ์ แต่ ePacket USA นะคะ จะเป็นตัวย่อ แอล เอ นำหน้านะคะ นำหน้าของเลขพัสดุ ePacket Global น้ำหนักไม่เกิน สอง กิโลกรัม ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ประเทศ ePacket ของอเมริกา ส่งไปอเมริกาตัวย่อ แอล เอ น้ำหนักไม่เกิน ห้า กิโลกรัม อ่า คราวนี้เรามาดูในเรื่องของราคา ePacket ในระดับ Global จะมีโซน เขาแบ่งเป็นโซน พี่เอจะยกตัวอย่างให้กับทุกคนแบบนี้ค่ะว่า ถ้าสมมุติพี่เอส่งด้วย ePacket ไปที่ประเทศอังกฤษ เราจะต้องมาดูในตาราง อ่า เดี๋ยวพี่เอยกตัวอย่างนะ สมมุติพี่เอจะจัดส่ง ePacket ไปประเทศอังกฤษนี้นะ ประเทศอังกฤษเนี่ยเขาจัดอยู่ในโซนที่เจ็ด โซนที่เจ็ด ฉะนั้นเวลาเรารู้แล้วแหละ ไปรษณีย์จัดอยู่ในโซนที่เจ็ด ฉะนั้นพอในโซนที่เจ็ด พี่เอส่งสินค้า หนึ่งร้อย กรัมนะ เราจะมาดูตารางตรงนี้ค่ะ หนึ่งร้อย กรัมในโซนที่เจ็ด จะอยู่ที่ สองร้อย สองร้อยสามสิบเก้า บาท ฉะนั้นแสดงว่าพี่เอจะส่งสินค้า หนึ่งร้อย กรัมไปที่ประเทศอังกฤษ ราคาจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า บาท บวกกับ plus ค่ะ ePacket Plus ฉะนั้นก็จะเป็นว่าพี่เอจะส่งไปที่ประเทศอังกฤษน้ำหนัก หนึ่ง หนึ่งร้อย กรัม ก็จะเป็น ePacket Plus มันจะคิดราคาอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า บวกกับ สามสิบ บาท ฉะนั้น หนึ่งร้อย กรัมที่ส่งไปประเทศอังกฤษพี่เอจะจ่ายอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า บาทค่ะ โอเค งั้นให้เราเข้าใจก่อนนะคะว่าเวลาเราจะส่งสินค้าแบบ ePacket นะคะ ในระดับของ Global นะคะ มีด้วยกัน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ประเทศ ฉะนั้นเราจะต้องมาดูว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ประเทศเนี่ย เขาอยู่ในโซน โซนไหน เพราะราคาแต่ละโซนไม่เท่ากัน อ่ะ เมื่อกี้พี่เอไปที่อังกฤษแล้วนะคะ ประเทศอังกฤษอยู่ในกลุ่มประเทศในโซนของยุโรป ฉะนั้นมันจะเป็นโซนเจ็ด ทีนี้พี่เอจะส่งสินค้าไปที่ประเทศออสเตรเลียบ้างล่ะ โอเค นี่นะคะ นี่คือประเทศออสเตรเลียนะ ออสเตรเลียจะจัดอยู่ในโซนที่หกนะคะ ออสเตรเลียโซนที่หก ฉะนั้นเหมือนกันเลย ถ้าพี่เอส่งสินค้า หนึ่งร้อย กรัมในโซนที่หก นี่นะคะ หนึ่งร้อย กรัมในโซนที่หก ราคาจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท ฉะนั้นเวลาพี่เอส่งสินค้า หนึ่งร้อย กรัม ไปที่ประเทศออสเตรเลีย ก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบ แล้วบวก plus ไปอีก สามสิบ บาท แสดงว่า หนึ่งร้อย กรัมของพี่เอส่งไปออสเตรเลีย พี่เอจะจ่ายอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ บาท ว้าว เห็นไหมคะ ฉะนั้นไอเอกสารตัวนี้นะคะ เอกสารตัวนี้ในเรื่องของ หนึ่งร้อยห้า ประเทศบวกกับค่าบริการในการจัดส่งเป็นโซนๆนะคะ กับเอกสารตัวนี้ สี่สิบหก ประเทศที่เพิ่มเติมเข้ามา สอง ชุดนี้เดี๋ยวมันจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ พี่เอจะแนบลิงก์ไฟล์ พี ดี เอฟ ให้กับทุกคนใน description ฉะนั้นทุกคนสามารถไปดูรายละเอียดแล้วก็ปริ้นเอกสารเพื่อเอามาในการดูนะคะ ในการที่เราจะคำนวณได้ว่าโอเคค่าจัดส่งประมาณเท่าไหร่ เพื่อเราจะไปเก็บเงินลูกค้าในการที่เราจะคิดค่าชิปปิ้งลูกค้าค่ะว่าเราจะคิดค่าชิปปิ้ง สิบ เหรียญ สิบห้า เหรียญ หรือ ยี่สิบ เหรียญ อยู่ตามน้ำหนักของสินค้า แล้วก็จะขึ้นอยู่กับราคาจะขึ้นอยู่กับประเทศปลายทางที่เราส่งนั่นเองนะคะ โอเค อันนี้นะ อันนี้นะ พอได้นะคะทุกคน คราวนี้เวลาเราเราขายสินค้าไปในระดับ global อะค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ประเทศเขาจะแบ่งแยกเป็นตามโซน คราวนี้โซนแต่ละโซนจะขึ้นอยู่กับราคาของของประเทศปลายทางนั้นๆ ฉะนั้นอย่าลืมนะคะว่าน้ำหนักจะไม่เกิน สอง กิโลกรัม ให้เรายึดแบบนี้นะคะ เราส่งสินค้าไปอเมริกานะคะ ด้วย ePacket Plus น้ำหนักจะไม่เกิน ห้า กิโลกรัม แต่ถ้าไม่ใช่อเมริกา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ประเทศ น้ำหนักจะอยู่ที่ สอง กิโลกรัมเท่านั้น แสดงว่าตอนนี้ใครขายของนะคะ เกินกว่า สอง กิโลกรัม เราต้องคิดแล้วนะ เพราะว่าชิปปิ้งค่ายบริการเขาไม่รับในการจัดส่งค่ะนะคะ คือเขารับนั่นแหละ แต่เวลาเราจะส่งอะค่ะ เราอาจจะเสียค่าบริการในการจัดส่งที่มันสูงมาก แพงมาก มันจึงไม่คุ้มกับกำไรที่เราจะได้รับในการค้าขายนะคะ ในการขายสินค้ากับ eBay นั่นเอง โอเค คราวนี้ต่อไปนะคะ เรื่องของอเมริกาบ้าง อเมริกานะคะ เนื่องจากว่าอเมริกาเนี่ย เวลาเราจะส่งแบบ ePacket Plus นะคะ น้ำหนักในการจัดส่งไปประเทศอเมริกา น้ำหนักจะไม่เกิน ห้า กิโลกรัมนะคะ มันแตกต่างนะ เมื่อกี้คือ สอง อันนี้เฉพาะอเมริกาเดี่ยวๆเลย ก็คือเต็มที่ไม่เกิน ห้า กิโลกรัม คราวนี้เนื่องจากว่าอเมริกาเนี่ยมีด้วยกัน ห้าสิบ รัฐนะคะ ห้าสิบ รัฐ เขาแบ่งเขตราคาออกมาเป็น สอง ส่วน ให้เราเข้าใจตรงกันนะ ห้าสิบ รัฐ แต่ราคาไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันนะคะ เขาจะแบ่งแบบนี้ค่ะว่า เขาจะแยกนะคะ สี่สิบแปด รัฐ ราคานี้นะคะ เขาจะแบ่งช่องแบบนี้ สอง ช่อง สี่สิบแปด รัฐจะอยู่ในช่องนี้ แล้วที่เหลือ สี่ เอ่อ อีก สอง รัฐนะคะ และประเทศที่อยู่ในอาณานิคมของสหรัฐอเมริกาจะเป็นราคาพิเศษค่ะ หมายความว่ารัฐเช่น รัฐฮาวาย 阿拉สกา และรัฐนะคะ ประเทศที่ขึ้นเป็นเมืองขึ้นของประเทศสหรัฐอเมริกา จะเป็นราคาค่าจัดส่งพิเศษ ยกตัวอย่างให้นะคะ สมมุติว่าพี่เอจะจัดส่งสินค้าไปฟลอริดา หนึ่งร้อย กรัม ราคาจะอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเก้า บาท แล้วพี่เอบวกกับ ePacket Plus เข้าไปอีก สามสิบ บาท แสดงว่าสินค้าของพี่เอ หนึ่งร้อย กรัม จัดส่งไปที่ฟลอริดา ราคาจะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเก้า บาทค่ะ อ่า โอเคนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสินค้า หนึ่งร้อย กรัมของพี่เอ จัดส่งไปที่ฮาวาย อ่า ลูกค้าของพี่เอมีที่ฮาวายใช่ไหม หนึ่งร้อย กรัมพี่เอจัดส่งไปที่ฮาวาย ราคาจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบหก บาท หนึ่งร้อย กรัมนะ ไปฮาวายจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบหก บาท แล้วบวกอีก สามสิบ บาท แสดงว่าสินค้าของพี่เอ หนึ่งร้อย กรัม จัดส่งไปที่ฮาวาย ราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบหก บาทค่ะ ว้าว เห็นไหมคะ ฉะนั้นเอกสารตัวนี้เดี๋ยวพี่เอจะแนบเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้กับทุกคนใน description นะคะ ทุกคนสามารถกดลิงก์ใน description ของพี่เอ แล้วสามารถดาวน์โหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ จากไปรษณีย์ไทยได้เลย เห็นไหมคะว่า ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคืออะไร เมื่อกี้เรารู้แล้วนะคะว่าราคาในการจัดส่งสินค้ากับไปรษณีย์ไทยแบบ ePacket Plus เนี่ย ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ สิ่งสำคัญสุดท้ายค่ะที่น้องๆจะต้องไปลงมือทำในร้านของเรา นั่นก็คือในรายการขายในร้านของเราอะค่ะ ให้ทุกคนนะคะไปดูเห็นในการที่เราจะส่งแต่ละประเทศอะค่ะ ให้ทุกคนติ๊กนะคะ ประเทศไหนที่เราไม่ส่งนะคะ ประเทศไหนที่เราไม่ส่ง ให้เราติ๊กถูกว่าเราไม่ส่งประเทศไหน ฉะนั้นไอ้ประเทศที่เราจะจัดส่งอะค่ะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ประเทศ ก็คือ Global หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บวกกับอเมริกาอีกหนึ่ง มันก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ประเทศนั่นเอง ฉะนั้นปัจจุบันนี้ถามว่าเราจะขายสินค้าไปทั่วโลกใช่ไหม ไม่ใช่แล้วนะ เราขายสินค้าตามการบริการของไปรษณีย์ไทยแบบ ePacket Plus ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ประเทศค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมียอดขายโซโซโซ ปังปังปัง ปังปังปัง แบบพี่เอในเช้านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ บาย